เรื่องที่ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยคือกันบาดนี้สินค้าทางการเกษตร อืมเรื่องกับการทำประมงคือกันครับเพิ่นก็สั่งเร่งให้หามาตรการแก้ปัญหาราคาสินค้า ทางการเกษตร การจ่ายเงินเยียวยาให้เจ้าของเรือประมงครับ ที่ถือให้นำ เรือประมงที่เขาทำมาหากินออกนอกระบบ เออเอา ฟังเมืองยังน้อย ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกระเชิญรัฐมนตรี ครับว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงและอีกกระทรวงพาณิชย์มานั่งคุยกันถึงสถานการณ์ราคาสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรนี่แหละครับ รวมทั้งเร่งหามาตรการที่จะซอย ยกระดับ รายได้ของเกษตรกร โดยเฉพาะในส่วนของราคาข้าวเปลือกเออ มันสำปะหลังข้าวโพด ปาล์มน้ำมันแล้วก็ยางพารา ที่มีแนวโน้มว่าราคามันจะต่ำกว่า ทุกปีที่ผ่านมา เพิ่นก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการในการแก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวแบบจริงจัง ทั้งในส่วนการพัฒนาพันธุ์ที่เหมาะสม การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาใส่ ให้มันหลายขึ้นกว่าเก่ารวมทั้งการศึกษาความต้องการของตลาด หากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการวางแผน ครับอย่างครอบคลุม ดำเนินการแบบจริงจังต่อเนื่องมาตรการที่นำมาใส่ มันต้องใส่งบนะครับมาตรการต่างๆที่จะมาใส่ต้องใส่งบจำนวนมากในการอุดหนุนทั้งการเยียวยาทั้งการชดเชยราคาครับตามข้อเรียกร้องของเกษตรกรเพิ่น ครับมันจำเป็นก็ต้องดูแลเขานะครับใส่เงินงบหลายก็จำเป็นละเพราะเกษตรกรมันก็ ลำบากนะครับมันลำบากในช่วงนี้เนาะบ่ว่าสิเป็น ผู้ปลูกข้าวก็ดีมันสำปะหลังข้าวโพดปาล์มน้ำมันยางพารา ครบเบิดทุกอย่างเอาโลดที่ปลูกอยู่ในเมืองไทยแม่มาแล้วครับอ้าวส่วนปัญหาเรื่องเรือประมงระบาดนี่ ก็มีข้อเรียกร้องจากชาวประมงนะครับอืมที่เป็นจับปูจับปลาเนี่ยละ เพิ่นก็เรียกร้องให้ทั้งรัฐบาลซอยเหลือ กรณีชาวประมงเดือดร้อน เนื่องจากว่ารัฐบาลในอดีตได้ดำเนินโครงการนำเรือออกนอกระบบ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการเรือประมงให้มันมีจำนวนเหมาะสมกับปริมาณสัตว์น้ำได้ ซอยลดความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดการทำประมงผิดกฎหมายเห็นบ่ มันก็มีเรื่องของต่างประเทศยังเข้ามาเกี่ยวข้องในบาดนี้การประมงผิดกฎหมายนี่ จากการนำเรือประมงที่บ่มีใบอนุญาต ไปทำการประมงพาณิชย์ เพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบสากลเห็นบ่ล่ะ เฮาสิว่าเอาอยู่ใน ทะเลไทย เขาจะจับปูจับปลาแบบใดก็ได้เรือประมงถูกต้องบ่ถูกต้องมันก็สิเป็นหยังมันอยู่ในประเทศไทยบ่ได้เด้ครับ <laughs> มันมีข้อบังคับมีระเบียบสากล เพิ่นก็เลยขอให้ทั้งกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการหามาตรการ จ่ายเงินเยียวยา ให้เจ้าให้กับเจ้าของเรือประมงที่ยังบ่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเบิ่งแยงกันเด้อชาวประมงก็เดือดร้อนคือกันเด้เขาบ่จับปูจับปลามาให้กินนี่เฮาบ่ได้กินเด้อาหารทะเล แม่นบ่ครับนี่เป็นสื่อเจ้าของนำเข้าเข้ามามันก็บ่ไหว ครับแล้วก็เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาในเทื่อต่อไปที่มีการประชุมกัน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้ชาวประมงที่เพิ่นได้รับผลกระทบ ครับดูแลกันไปเนาะเอารัฐบาลนี่ก็งานหนักเลยครับบ่แม่นว่าเข้ามาแล้วสบายในช่วงนี้ปัญหาทั้งนั้นเลยครับหลายๆอย่างจากเรื่องที่เขาสิซักฟอกอยู่ในสภาอีก ครับหลายๆอย่างเอาละให้กำลังใจทุกภาคส่วน ทุก ผู้ที่เฮ็ดงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ครับ เพราะว่าปัญหามันแก้มือเดียวบ่จบหรอกครับแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดสันมันก็บ่ได้นับหนึ่งนับสองไปมันก็ค่ายุ่งสั่นละ เอออันไหนเฮ็ดได้ก่อนก็เฮ็ดอันไหนรองบก็ต้องรอพี่น้องเฮาก็ต้องเข้าใจนำครับถ้าประชาชนอยู่ดี รัฐบาลก็มั่นคง แม่นบ่ล่ะครับก็ต้องซอยกันดูแลกันทุกภาคส่วนบูรณาการซอยกันอันใดมันเป็นอันตรายต่อพ่อแม่พี่น้องเฮาอันใดมันดูดเงินพี่น้องเฮาไปแบบคอลเซ็นเตอร์จังซี่ก็ต้องเบิ่งก่อน แล้วเขาเดือดร้อนอีหยังชาวประมงเกษตรกรพวกปลูกนั่นปลูกนี่ครับเขาร้องเรียนเข้ามาก็แก้ไขเพราะว่าเขามีรัฐมนตรีดูแลส่วนต่างๆครบทุกสาขาอาชีพเอาโลด มีกระทรวงต่างๆมากมายก่ายกองมีรัฐมนตรีประจำกระทรวงดูแล แล้วแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นจะสั่งการลงไปหาท่านรองนายกนะรองนายกก็สั่งต่อไป บริหารจัดการกันไปประชาชนก็ให้ความร่วมมืออันไหนมันช้าก็อย่าฟ้าวจ่มอย่าฟ้าวปล่อยแม่นบ่ครับอันไหนได้เร็วก็ ก็ย่องเพิ่นแหน่ ให้กำลังใจเพิ่นในการบริหารจัดการ